มีความคืบหน้านะครับเหตุไฟไหม้ภายในซอยสี่ชุมชนโชคสมานอยู่ที่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่สงขลานะครับ
ครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับแล้วก็วันนี้หลังจากที่ไฟดับลงแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปสำรวจความเสียหายนะฮะ ก็มีบ้านเรือนถูกไฟไหม้ไปทั้งหมดแปดหลังเป็นบ้านเช่าทั้งหมดนะฮะก็เลยทำให้ชาวบ้านสี่สิบกว่าคนนี้ไร้ที่อยู่อาศัยนะครับทางคณะกรรมการของชุมชนโชคสมานก็มาตั้งเต็นท์เพื่อประสานให้ความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าที่น่าสลดใจนี่นะฮะ ปรากฏว่า เหตุไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยมีคนบาดเจ็บเล็กน้อยเพียงแค่หนึ่งคน แต่มีสุนัข ตายในกองเพลิงเนี่ยนะฮะแปดตัว
อืม
ติดอยู่ในบ้านออกมาไม่ได้แล้วบางตัวไปดูสภาพเนี่ยยังถูกล่ามโซ่เอาไว้เลย ก็เข้าใจว่าเจ้าของบ้านเนี่ยพอเหตุเพลิงไหม้ก็รีบหนีอ่ะนะฮะต่างคนต่างก็หนีเอาตัวรอดขนข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นเนี่ยออกมาก่อน
อืม
จนกระทั่งสุนัขเนี่ยไม่ได้รับการปล่อยออกมาด้วย
ครับ
ก็ติดอยู่ข้างในเนี่ยก็ไปเห็นซากแปดตัว
อืม
ตายอยู่ในกองเพลิงนะฮะ นี่นะครับที่ชุมชนโชคสมานอยู่ที่เทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ
ครับ